NBT รวมใจคนไทยบ่ทิ้งกันพ้อกับพี่น้องทุกมื้อวันพฤหัสครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคม 2568 กับผมนายประพันธ์ พุทธวีเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ฝนมาตรงตามเวลาเป๊ะเลยครับกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นพยากรณ์ไว้ว่า ครับฤดูฝนของปีนี้นะครับปี 68นี่จะเริ่มต้นวันที่ 15 พฤษภาคมครับฮอดมื้อฮอดกำหนดตกมาแบบโอ้โหมหัศจรรย์เลยทั่วถึงทุกพื้นที่ กรุงเทพนี่ก็หลายมื้อก่อนน้ำท่วมครับตกได้ตกดีอยู่กรุงเทพเฮา ครับ กะเข้าสู่หน้าฝนแล้วพี่น้องกะ เตรียมโตเนาะ ลง หน้าในบาทนี่ครับเข้าสู่บรรยากาศของการ ครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางด้าน การเกษตร ครับ ช่วงนี้อากาศก็จะดีน้อยหนึ่งครับเพราะว่า PM 2.5 มันย่านฝน อากาศชื้นๆแบบนี้ PM 2.5 ก็จะน้อยลงครับการเผาการจูดการ ล่าสัตว์ต่างๆครับก็จะน้อยลงเพราะว่าพวกเขาไปล่าสัตว์นี่ก็จะจุดไฟ ครับก่อไฟ หุงหาอาหารรวมทั้งกลางคืนเวลาหลับนอนในป่าก็ต้องจุดไฟไว้เด้ครับบัดนี้มันเทื่อมันลามไปทีละบาดแต่ว่าหน้าฝนนี่มันจุดติดยากไปยากลำบาก ครับพวกนี้ก็จะหยุดปฏิบัติการก่อนเอาก็ดีใจนำเกษตรกรครับฝนตกลงมาแล้ว ครับที่นี่เฮามาเบิ่งครับทางอุตุนิยม ครับวิทยาเพิ่น ครับพยากรณ์ไว้ ว่ามันจะแม่น ไปจนสิ้นสุด หน้าฝนบ่ในปีนี้นะครับ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ครับ ประเทศไทยเริ่มต้นฤดูฝนตามเกณฑ์ทางอุตุนิยมวิทยา ครับประกาศไว้มันต้องครบองค์ประกอบทั้ง3อย่าง อย่างแรกก็คือประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหลายกว่า 60% ของพื้นที่ แล้วก็ตกแบบต่อเนื่อง ครับอย่างที่2ก็คือลม ครับสั้นบนที่ระดับความสูงประมาณ กับ 1.5 กิโลเมตร เปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ครับอย่างที่3ลมสั้นบนที่ระดับความสูงครับประมาณ10 กิโลเมตรเปลี่ยนทิศเป็นลมฝ่ายตะวันออก มันต้องมี3อย่างนี่ครับถ้าจะเข้าสู่ หน้าฝนแบบถูกต้องตามหลักเลยมี3อย่างครับ ปริมาณน้ำฝนปีนี้ครับ มากกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ5% โดยเฉพาะช่วง ต้น ฤดูถึงเดือนกรกฎาคมครับประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกชุกกว่า ครับ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 5 ถึง 10 ส่วนช่วงหลังของครับเดือนสิงหาถึงตุลาเนี่ยครับ ช่วงหลังของฤดูนะครับ ช่วงหลังครับ กับสิงหาถึงตุลาเนี่ยครับ เพิ่นว่าปริมาณฝนก็จะใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยปกติยกเว้นภาคใต้ฝั่งตะวันออก คาดว่าปีนี้ฝนจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยร้อยละ 10 แล้วก็ช่วงปลายเดือนมิถุนาถึงต้นเดือนกรกฎาครับ อาจจะมีฝนทิ้งช่วงในภาคนี้ครับ ฝนทิ้งช่วงในภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือภาคอีสานเนี่ยครับ แล้วก็ภาคกลางตอนบน โดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทาน ก็จะประสบปัญหาภัยแล้ง ซ้ำซากน่าเบื่อครับ ภัยแล้ง ขนาดอยู่ในช่วงฤดูฝนก็ยังจะเกิดภัยแล้ง คิดเอาโลด ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยครับ เพิ่นก็เลยขอฝากเตือนให้พ่อแม่พี่น้องครับ เก็บน้ำ วางแผนการใช้น้ำให้เหมาะสม แล้วก็ครับ อย่าเฮ็ดให้แม่น้ำลำน้ำต่างๆ มันเสียหาย ต้องซอยกันดูแลลำน้ำนะครับ เก็บไว้ใช้ในช่วงที่มันเกิดภัยแล้งแบบซ้ำซากครับ เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ ในขณะเดียวกันช่วงสิงหาถึงตุลา เป็นช่วงที่ฝนตกค่อนข้างจะหนาแน่นแน่ และมันยังมีความเสี่ยงเกี่ยวกับพายุหมุนเขตร้อน มันอาจจะเกิดน้ำท่วมแบบฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง คาดว่าปีนี้ครับจะมีพายุหมุนเขตร้อนประมาณสองลูกครับ ในประเทศไทยเรามีอยู่สองลูกสองหน่วยครับ โดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ สำหรับอิทธิพลจากปรากฏการณ์เอลนีโญ ลานีญาครับ ขณะนี้เข้าสู่สภาวะเป็นกลางนะครับ และแนวโน้มจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนฮอดช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกา ก็จะส่งผลให้ฤดูฝนปีนี้ครับ มีแนวโน้มกระจายโตดี มีปริมาณน้ำฝนสูงกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยครับ เพิ่นย้ำนะครับ กรมอุตุนิยมวิท